สวัสดีค่ะลูกค้าทุกคนวันนี้นะคะ นัดมาเปลี่ยนสีผมให้ลูกสาวนะคะ น้องอายวันนี้เขาต้องการเปลี่ยนสีผมใหม่นะคะ อยากได้สีอะไรคะ
ได้สีแดงแดงค่ะ
อยากได้สีแดงๆนะคะ อยากได้สีแดงๆขั้นตอนวิธีการทำนะคะ โดยปกติพื้นผมน้องนะคะ ที่เราทำการปรับสีด้วยสี light brown นะคะเขาก็จะได้สีนี้นะคะ ทีนี้นะคะ โคนผมน้องขึ้นแล้วนะคะ โคนผมก็จะค่อนข้างที่จะดำวันนี้หลักการที่เราจะต้องทำก็หนีไม่พ้นการปรับพื้นสี เราจะปรับช่วงโคนของน้องนะคะ โดยการใช้สี light brown นะคะ ปรับช่วงโคนให้สว่างขึ้นก่อนนะคะ เพื่อที่จะไล่สีอะค่ะให้มันได้ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะคะ ก่อนที่เราจะปรับโคนนะคะนัดขออนุญาตแนะนำก่อนว่าผมน้องอายนะคะ หนังศีรษะเขาค่อนข้างแห้ง เป็นคนที่แพ้ง่าย เป็นผื่นแพ้สัมผัส เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราต้องใช้ตัว Hair Tonic นะคะ ลงหนังศีรษะก่อน ก็จะช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองหนังศีรษะนะคะ ตัวนี้นะคะสารสกัดหลักๆเลยคือเมล็ดกัญชงหรือ hemp seed นะคะ วิธีการใช้นะคะ เราก็จะหยดนะคะ หยดลงไปเลยนะคะ บนหนังศีรษะนะคะ หยดลงไปเลยนะคะกลิ่นก็จะหอมอ่อนๆ ไม่มันนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็นวดนวดนวดหนังศีรษะนะคะ ส่วนลำดับต่อไปเราจะใช้ตัวนี้นะคะ น้องม่วงหรือ Amethyst Hair Oil Serum ของเรานะคะ ในการ protect ผม โดยเราจะใส่ช่วงระหว่างกลางผมถึงจรดปลายผม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการพันกันนะคะ เอาละค่ะแบ่งผมไปที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใช้สี light brown ในการปรับโคนให้สว่างขึ้นนะคะ คุณลูกค้าขา ลงในขณะผมแห้งนะคะ ลูกค้าไม่ต้องผมเปียกผมหมาดผมแห้งเท่านั้นนะคะเอาละค่ะวิธีการปรับพื้นนะคะ ผมเส้นเล็ก 30-35 นาที ผมเส้นใหญ่ขอ 40 นาที ไม่เกิน 50 นาทีนะคะละค่ะครบเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็ค่อยๆ เอาน้ำพรมๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆ นวดแบบนี้นะคะ ให้เกิดฟองนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นการนวดสีอีกรอบนึงนะคะ ลูกค้าค่ะเอาละค่ะนี่นะคะ 5 in 1 นะคะบำรุงช่วงปลายผมนะคะ เพื่อเตรียมผมนะคะ เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะคะ ลูกค้าค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างผมแล้วนะคะ ต้องใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ ก่อนไดร์ผมก่อนหวีผมนะคะ จากนี้นะคะน่าจะลงสี Red Berry แล้วนะคะ เราจะลงช่วงกลางจนถึงปลายก่อนนะคะ แล้วเรามาใส่โคนทีหลังนะคะ ลูกค้า เอาละค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราหมักนะคะทิ้งไว้ 30 นาทีเรียบร้อยแล้วครบเวลาแล้วนะคะ สีที่ได้ก็จะเป็น Red Berry นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมน้องอายจะได้ระดับไหนนะคะ เดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยค่ะ